ทางด้านของนายพานทองแท้ชินวัตรนะคะก็ได้โพสต์ที่ เฟซบุ๊ก แสดงอารมณ์ขันกับความผิดพลาดของโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะที่มักจะแถลงข่าวโจมตีเรื่องของแพงโดยที่ไม่เคยทำการบ้านเสียก่อนนะคะเราจะไปติดตามจากรายงานของทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น ค่ะ
นายพานทองแท้ชินวัตรโพสต์เฟซบุ๊กอ้างถึงคอลัมน์ลับพอสมควรในหนังสือพิมพ์ข่าวสดฉบับวันพฤหัสบดีที่หกกันยายนที่เขาพาดหัวว่าชวนนท์พลาดปะทะขาใหญ่ประชาธิปัตย์ โดยระบุว่าถ้ายังจำได้หลายเดือนก่อนที่พรรคประชาธิปัตย์ออกมาโหมโรงเรื่องของแพงแล้วโฆษกพรรคอุตส่าห์ไปเสาะหาข้าวขาหมูจานละหกสิบบาทมาแถลงข่าวแต่ก็ปรากฏว่ามุกแป๊กเพราะเจอนายพานทองแท้ไปชิมข้าวหมูแดงสุดอร่อยราคาสามสิบบาทที่ร้านชูจันทร์หน้าพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองพร้อมแนะนำให้ฉลาดเลือกกินของอร่อยราคาถูกที่มีอยู่ใกล้ตัวทั่วทุกมุมเมืองจนโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เงียบจ๋อยเลิกพูดเรื่องนี้ไปเสียนาน หายไปหลายเดือนนายชวนนท์อินทรโกมารสุดยังไม่เข็ดคราวนี้เอาอีกแล้วไปกินข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวจานละเจ็ดสิบห้าบาทที่สโมสรรัฐสภาก็ต้องยอมรับว่าราคาแพง จริงๆแพงกว่าข้างนอกเกือบสองเท่า งานนี้โฆษกพรรคประชาธิปัตย์กินไม่กินเปล่าดันแถมด้วยอาการคันปากเลยเอามาแถลงข่าวเป็นวรรคเป็นเวรว่าขนาดในสภาต่อหน้าต่อตาฝ่ายค้านแท้ๆยังปล่อยให้อาหารแพงขนาดนี้เพื่อต้องการตอกย้ำให้เห็นภาพไร้กลืนไร้ฝีมือบริหารงานของรัฐบาลจนของแพงทั้งแผ่นดิน กะเอามาแก้เกี้ยวที่เคยหน้าแตกจากของอร่อยราคาถูกหน้าพรรคตัวเองประมาณนั้น ปรากฏว่างานนี้นายชวนนท์หน้าแตกเป็นครั้งที่สองเพราะผู้ที่มีหน้าที่กำกับดูแลสัญญาในการเก็บตงค่าเช่าพื้นที่ค้าขายรวมถึงมีหน้าที่คอยควบคุมราคาอาหารในสภาให้เหมาะสมได้แก่ประธานสโมสรรัฐสภาที่ชื่อพิเชษฐ์พันวิชาติกุลผู้อาวุโสแห่งพรรคประชาธิปัตย์ ผลก็คือโดนด่าเช็ดตามข่าวเขาว่าท่านพิเชษฐ์ถึงกับฉุนกึกควันออกหูเพราะอยู่ๆก็มีรุ่นน้องมาฉีกหน้าหาว่าไร้กึ๋นไร้ฝีมือในการบริหารจนข้าวแกงสภาแพงขนาดนี้ ถึงกับต้องออกมาแจ้งกับนักข่าวว่าได้มีมาตรการแก้ไขแล้วโดยให้ร้านค้าเลือกสองทางคือปรับปรุงราคาด่วนหรือยกเลิกสัญญา เห็นข่าวว่าโฆษกประชาธิปัตย์ถึงกับต้องโทรสายด่วนไปเคลียร์ว่าผมขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจไม่รู้จริงๆว่าเป็นผู้ใหญ่ของพรรคดูแลอยู่อ้าวพอเป็นพวกตัวเองไม่ด่าต่อแล้วเหรอไหนว่าแพงแพงแพงข้าวแกงจานละตั้งเจ็ดสิบห้าบาทพอกลายเป็นฝ่ายค้านเองที่ต้องรับผิดชอบมันถูกขึ้นมาทันทีว่างั้น นายพานทองแท้ยังระบุด้วยว่างานนี้น่าเห็นใจเพราะปลาบูชวนนท์ประสบการณ์ยังน้อยต้องค่อยๆฝึกฝนไปและขอให้พรรคประชาธิปัตย์อย่าเพิ่งเปลี่ยนตัวโฆษกเพราะถือว่าเป็นตัวเรียกเสียงหัวเราะให้ผ่อนคลายทางการเมืองได้ นี่แหละผลของการแถลงอะไรมั่วๆไม่ตรวจเช็คข้อมูลเสียก่อนคราวก่อนเขาเรียกปลาบูชนเขื่อนคราวนี้นึกซะว่าเป็นปลาบูชนปังตอก่อนแล้วกัน ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน